Hello Hello สวัสดีจ้า ว้าว อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรบ้าง อุ้ยเสียงใครอะเจ้าเป็ดแอบมาล้อเลียนเหรอ นี่โดนจับเลย นี่ มาโชว์เต้นด้วย อีกสักเพลง โอ้โห เออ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  มาเลยเจ้าม้า horse มา ว้าว ฮิปโป ฮิปโป อูอีโออาอา Elephant ช้าง ว้าว Rabbit กระต่าย ว้าว รู้จักกันหรือเปล่า เรา the แก๊งป๊อปปี้วู้ กอริลลา เฮ้ย กอริลลาหรือคองเนี่ย คิงคองต่างหาก ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ว้าว และเราจะมาเปิดกล่อง Chicken ว้าว ไก่ออกไข่ มาดูกันเลยดีกว่า ว้าว สีสัน น่ารักเชียว ไหนมาดูซิ ออกไข่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเรามีไข่หรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิดเสียงกันก่อนนะ ดูซิ โอ้โออีอีกแล้ว เดี๋ยวเราหาไข่กันก่อนนะ อุ้ย อ๋อ เขาจะออกไข่อย่างนั้น อ่า เรามีไข่แล้ว นี่ เยอะมาก อ่ะ ลองปิดสวิตช์ก่อน ใส่ไข่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ใส่ไข่ตรงนี้นะน้องๆ เนี่ย หนึ่งฟอง สองฟอง สามฟอง อ่า สามฟองพอนะ แล้วก็ปิดฝาเขาตรงนี้ อ่า เปิดน้องตรงนี้ พร้อมยัง โอ้โอ้ว้าว ออกมาสองฟองเลย โอ้โห เหลืออีกฟองหรือเปล่า โอ้ สำเร็จ ลากันด้วย crocodile จระเข้ bye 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 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ